ทอดสวยอยู่ สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวในสิพามากินเห็ดเข็มทองทอดเด้อพี่น้อง นี่คือตีนอันจักหยังละเนี่ย น้ำจิ้มชีฟู้ดเด้อจ้ะ แซ่บๆ มาจ้ะพี่น้อง ผักเฮาก็มีผักสลัดอย่างเดียว มาจ้ะ แซ่บๆ โอ้ มันบ่ค่อยกรอบปานใดพี่น้อง ทอดไว้หึงละ ทอดไว้นาน ทอดไว้นานไป ทอดไว้หึง มันต้องกินกับผัก มันเลี่ยน เห็ดเข็มทอง ทอดสวยอยู่ งามๆ น้ำจิ้มแบบเหนียวนึบๆ ไป จักเขาขายหยังหน้าบ้าน พี่น้องว่างามบ่พี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง กินกับตำซั่ว เป็นไง วันนั้นสาวน้อยกินกับข้าวปุ้นซาว กรอบนะ แซ่บ
ยัง
หลายเลยพี่น้อง มันต้องกินตอนร้อนๆ อันนี้มันเย็นแล้ว ไปแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สาวน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พี่น้อง